สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพ วันนี้สิ่งที่รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ทุกคนนะครับเป็นห่วงกังวลอยู่ก็คือเรื่องของ ความเศร้าโศกเสียใจ อะไรของคนไทยทั้งประเทศนะครับทุกคนก็อยู่ในสภาวะเดียวกันทั้งหมด อยากจะให้กำลังใจกับทุกคนทุกภาคส่วนได้ช่วยกันอดทนอดกลั้นนะครับทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดต่อไป สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศนั้นจะยังคงเฝ้าทอดพระเนตร คนไทยทั้งประเทศ อยู่ตลอดไปนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันทำความดีถวายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ในส่วนของเรื่องที่ ยังต้องช่วยกันอยู่ก็คือว่า คนดีนะครับช่วยกันทำให้คนไม่ดีนั้นเป็นคนดีให้ได้กลับมาเป็นพลังอันสำคัญในการที่จะพัฒนาชาติและบ้านเมือง ภายใต้กรอบของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับ ด้านเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น การค้าการลงทุนภาคธุรกิจต่างๆอย่าหยุดชะงักนะครับอย่าพยายามทำให้ ประเทศของเรานั้นขาดความน่าเชื่อถือ ในกรณีเช่นการทุบหุ้นช้อนหุ้น ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันรักษาสถานะความมั่นคงด้านการเงินการคลังของประเทศไว้ก่อนนะครับ อย่าผลีผลาม จนตกเป็นเหยื่อให้คนแสวงหาประโยชน์บนความวิกฤตในเวลานี้นะครับ ความมั่นคงปลอดภัยมีเสถียรภาพทั้งทางการเมือง และการ รักษาความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้ ทุกคนต้องช่วยกันเฝ้าระวังให้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนั้นมีความปลอดภัยมีการประสานงานกัน จัดชุดเฝ้าระวังเวรยามนะครับรปภต่างๆเพิ่มมาตรการความเข้มงวด หากมีเหตุต้องสงสัยก็ขอให้แจ้งเหตุได้นะครับกับเจ้าหน้าที่ทั้งพลเรือนตำรวจทหารที่ผมได้สั่งการให้เข้าประจำตามจุดต่างๆ ทั่วไปทั้งราชอาณาจักรแล้วนะครับ อีกประการก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารใดๆก็แล้วแต่ ในการที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดด้วยความเสียสละอดทนเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นได้ผ่านช่วงเวลาแห่งความเศร้าโศกอะไรสูญเสียนี้ไปให้ได้นะครับ ทั้งนี้ นายกรัฐมนตรีรัฐบาลก็อยากให้พวกเราที่เป็นคนไทยทุกคน จะได้ช่วยกันสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ที่ทรงพระราชทานไว้ให้กับคนไทยประเทศไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานถึงเจ็ดสิบปี และขอให้ช่วยกันทำต่อไปนะครับสวัสดีครับ